สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านทั่วประเทศ วันนี้เราก็มีนัดกันในเรื่องของ อาสถานการณ์บ้านเมืองนะคะแล้วก็โรคโควิดที่ยังทำให้พวกเรานี้หวั่นวิตกกันมากจากคนทั่วโลกเลยนะคะเราก็ถ่ายไว้ว่าโควิดเดือนนี้ปลายเดือนนี้นะคงจะค่อยๆซานะคะคงคงจะค่อยๆซา จะไม่ร้ายแรงเหมือนที่ผ่านมาหรอกเพราะมันเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเมษาปลายเดือนคือจะค่อยๆซาไปนะคะแล้วก็พวกวุ่นวายสามนิ้วสี่นิ้วก็ว่าไปนะฮะสามสามจีบนะฮะเราก็เราก็บอกหน่อยว่า เดือนมิถุนาไม่นานเกินรอเพราะว่าเลขลางลายจะย่างกายมาขยายผลนะคะ พวกนั้นก็คือพวกปั่นป่วนชาติเนี่ยนะคะ จะรับรู้เกี่ยวกับบทเรียนสะเทือนใจสะเทือนใจแบบไหนก็รอฟังกันนะคะรู้สึกฟังคลิปเมื่อเมื่อเช้าที่ ช่องท็อปนิวใช่ไหมคะท็อปนิวนะรู้สึกฟังแล้วรู้สึกมัน มันลึกมากเลยนะคะมันลึกลับซับซ้อนมากเลยนะ ฟังไปฟังมารู้สึกมันลึกลับมากแล้วประเทศไทยเรานี่นะ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วแต่ต้องมีเรื่องวุ่นวุ่นวายๆมาให้คนไทยนี่นะ ได้เจ็บช้ำน้ำใจโรคโควิดก็ไม่พอยังมีพวกนี้เข้ามาเติมอีกนะฮะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันเศร้ามากเลยนะ
โอเค
เอ่อทีนี้จะถามอะไรอีก
อ่ะโควิดค่ะอาจารย์แม่
โควิดก็บอกไงคะว่าประมาณช่วงเดือนเมษาจะค่อยๆซานะคะจะค่อยๆซา
ถ้า เมษาจะ แล้วจะมีกลับมาอีกไหมคะอาจารย์แม่
เอ่อถามว่าจะจะกลับมากำเริบอีกไหม
ใช่
กันยาก็กลับมากำเริบอีกเหมือนกันนะ
อ๋อ คือการที่ ระบาดช่วงเมษาแล้วมีผู้คนเดินทางมากเลยในประเทศไทยค่ะ
เพราะว่า มีคนเดินทางหมายความว่าไม่ระวังไงคะ
ใช
เลข่ตัวเลขมันก็เลยมันก็เลยกำเริบนะคะเพราะว่าพี่จะพูดกับถึงตัวเลขนะเพราะว่าเลขหกจักรวาลยามันตกหายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาบอกมันตกหายนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องติดโรคระเบิดระเบ้อทีนี้พอเดือนหน้าใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันเป็นอ่า หกเจอเก้าเขาเรียกจะมีการทางเปลี่ยนแปลงมีทางออกแต่ปลายเดือนนี้คงจะซาบ้างละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ว่าพูดถึงแล้วเนี่ยผู้คนก็ วิตกอีกรอบค่ะพอจะเขย่าบัลลังก์นายกกับรัฐมนตรีสาธารณสุขได้ไหมคะ
พี่มีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวอะไรล่ะคะ
ค่ะก็เกี่ยวค่ะเพราะว่าเขารับผิดชอบโดยตรงเลย
แล้วใครอยากให้มันเป็นล่ะพูดอย่างนี้ไม่ถูกหลักเลยนะ
ใช่ อ๋อเหรอคะ
แล้วพวกคุณไปเที่ยวกันไปเพลิดเพลินคนคุณติดแล้วคุณจะไปโทษผู้บริหารนี่นะไม่ยุติธรรมเลยผู้บริหารก็ทำงานเหนื่อยเกือบตายคุณหมอก็ทำงานเหนื่อยนะคะท่านนายกก็เหนื่อยใครก็เหนื่อยวิ่งวุ่นเลยแล้วพวกคุณไปติดโรคเองคุณจะไปโทษผู้บริหารนี่นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อื
ไม่ใช่ไอ้พวกชังชาติมีอะไรก็จะมาโค่นนายกมีอะไรก็จะมาโจมตีรัฐบาลคอยดูเถอะมิถุนายนนี่จะได้สนุกกัน
ม ค่ะถ้าอย่างนั้นขอทราบดวงท่านนายกด้วยได้ไหมคะ
พี่จำท่านได้อยู่ท่านบอกยังไงท่านก็มีรหัสชีวิตติดดาว
อ่า ค่ะ
เดือนนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยเดือนหน้าฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบลงตัวนะคะ
อืม
ถึงแม้ท่านเนี่ยนะจะเปลี่ยนแปลงบอกว่าพร้อมจะร่วมมือหรือแตกหักเป็นการความคิดที่ถูกต้องฉันจะตัดสินทั้งสองอย่างนี้นะจะร่วมมือหรือแตกหัก
อืม อืม
ก็ได้
ก็ได
ได้้ ลงตัวทั้งสองอย่าง
ค่ะ ขอดูรัฐมนตรีสาธาค่ะอาจารย์แม่
เอามาดูสิคะ
มีโควิดอย่างเงี้ยช่วยให้การงานดีขึ้นหรือว่าเครียดขึ้น
อ่าปีนี้ ศูนย์เก้านี่นะ เกิดกันยาใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ห้าสิบห้าใช่ไหมคะ อายุเขาห้าสิบห้าถูกไหม
ค่ะ
ตอนนี้นะตัวเลขมันบอกว่างี้นะ เขานี่นะ จะอยู่กับศูนย์รวมของความวุ่นวายจะโกลาหลมากนะคะจะโกลาหลมาก เดือนหน้าก็โกลาหลเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ พี่ก็ว่าเขาก็รหัสชีวิตติดดาวเหมือนกันนะ
อ๋อค่ะ
เขาบอกถึงข่าวร้ายก็จะพลิกผันกลับกลายเป็นดี
ค่ะ
เพราะพี่ก็จะพูดเหมือนเดิมว่าดวงนี้ก็เป็นคนที่ดวงดีใจดีเป็นคนดีนะฮะเป็นคนดีเป็นคนดวงดีดวงสูง
อืมค่ะ
เป็นคนใจกว้างที่ถ้ามันจะมีปัญหาก็เพราะว่าตัวเลขมันสั่งการ
ค่ะ อืม
แต่ แต่คนจะถามว่านายกจะกระเทือนไหมเป็นอ่าเป็นโควิดติดโควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม
ค่ะ
จะมีปัญหานะมันไม่เกี่ยวกันเลยนี่
ไม่เกี่ยวนะคะค่ะ
มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย เขาทำงานเกือบตายแล้วคนติดโควิดแล้ว มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
นะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเราไม่สามารถจะปฏิเสธกันได้
ค่ะ
แต่ทำไมเนี่ยพี่น่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะที่คุณพบวิชาเร้นลับที่มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่บอกถ้าวิชานี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะเงาข้างกายฉันถอดออกมาได้นี่นะออกเลยจะเป็นข้างล่างข้างบนก็ได้บังเอิญนะถ้าถอดลงมาอีกมันถูกทั้งสองทั้งสอง
อืม อืม
ข้างล่างและข้างบนพี่ก็เลยดีใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าพี่ค้นเจอไอ้ความเร้นลับตรงนี้
ค่ะเงาข้างกายเนี่ยถ้าทุกคนสนใจอาจารย์แม่พอจะบอกได้ไหมคะว่าเขาต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ๋อพี่เก็บถูกมากพี่เก็บแค่สามพัน
อ๋อค่ะ
พี่เก็บแค่สามพันเขาก็จะได้เรียกเงาข้างกายทีนี้มีคนถามมาว่าในตำรานี้จะมีคุณค่ามหาศาลที่เราจะค้นหาคำตอบให้กับสิ่งที่อยากรู้แล้วสิ่งที่เรารู้ตำราก็เป็นประโยชน์มหาศาลที่เราจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้
สามพัน ค่ะ ค่ะ ค่ะตำรานะคะลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าแค่เอาไปถอดรหัสหวยทุกงวดวันที่หนึ่งและสิบหกก็คุ้มค่าแล้วนะคะ
ยิ่งมีแหวนเงาข้างกายยิ่งวิเศษใหญ่เลยเมื่อเวลาคุณดวงดีนี่นะ
ใช่ ค่ะ
คุณหาเจอแล้วแหวนคุณจะออกฤทธิ์แล้วคุณจะหาตังค์ได้
อืมค่ะสนใจอยากสั่งตำราค่ะอาจารย์วิสาระสามารถสั่งจองได้ไหมคะตอนนี้
อ๋อต้องสั่งที่ที่ที่แอดมินที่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  add ไลน์ของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
ห้าแปด อ่า
วี เอส อาร์
แปดห้าแปดสามนะคะคุณสั่งตรงนั้น
แปด ค่ะไลน์แอดนะคะ
คุณสั่งตรงนั้นเลยนะคะเพราะตำราเราก็ อ่าพอสั่งมาส่งได้ทันทีเพราะยังพอมีเหลืออยู่
ค่ะเล่มละ
นะ
สามพันบาทนะคะ
อ่า ชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ชุดสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วหมดเลย
คุณอะสั่งซื้อไปแล้วนะคุณเข้าใจหน้าไหนบรรทัดไหนแล้วนะเราทำคลิปสอนนะคะคุณข้องใจตรงไหนเราเราเราทำคลิปสอนแล้วเราก็อธิบายเราก็จะไม่ทอดทิ้งใครมีตำรานี่นะเราก็จะอยู่รอรอสอนรออธิบายเราจะไม่ทอดทิ้งใคร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมีตำราอยู่ในกำมือคุณแล้วนะคุณก็เหมือนกับว่า อ่ามันจะเป็นอ่ามันจะเป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่มันจะต้องเป็นหาทรัพย์ให้คุณได้ตลอดไป
ค่ะ
ทุกวิชาเรามีคุณค่าหมดนะคะ
ค่ะ
คนเล่นหุ้นคุณก็จะดูหน้าถอดรหัสหุ้นคนเล่นทองคุณก็อยู่ในหน้าที่ถอดรหัสทองคุณอยากดูหวยคุณก็อยู่ดูหน้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดถอดหวยมันจะมีทุกวิชาทั้งหมดสิบวิชาเลขบ้านคุณนะถ้าบวกกันมันเป็นเลขเจ็ดเขาเรียกมันเป็นเงามืดมันเป็นเจ็ดอสูรคุณจะอยู่วุ่นวายแล้วคุณก็ต้อง
อืม
เปลี่ยนมันออกไปแล้วคุณในบ้านคุณนี่นะ จะไม่วุ่นวายจะไม่ขัดข้องจะไม่มืดมนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงตัวเลขฉันเชื่อว่ามันคือคลื่นและวิญญาณคือพลังงานที่บันดาล อะไรก็ได้ถ้าเราเข้าใจแล้วนะเราสามารถจะเลือกสิ่งดีๆมาให้อยู่กับตัวเราถ้าเราไม่เข้าใจแล้วนะเราก็ปล่อยเลยตามเบอร์แล้วก็หาคำตอบไม่เจอดิฉันเป็นผู้รู้อ่านออกก็เลยนำมาบอกให้ฟัง
ค่ะ โอ้โห เหมือนตำราเล่มนี้นะคะ เป็นเหมือนลายแทงแห่งความสุขของครอบครัวเลยนะคะ
ใช่มัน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 ดีมากทีนี้คนเรานี่นะ
มีไว้เถอะ
คุณต้องอ่านนะคะถ้าคุณอ่านคุณจะสนุกมันจะมีอะไรนี่หลากหลายซึ่งคุณคาดไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พี่ก็จะบอกเลยว่าวิชาพี่นะหนึ่งในโลกไม่มีแล้วก็จะแตกต่างแตกต่างกับที่อื่น
ค่ะ
แตกต่างกับที่อื่นมากๆเลยเช่นใครเขาบอกว่าเลขสวยจะตอบว่าสวยสำหรับใครนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวเลขเงาข้างกายของเราเนี่ยนะใช้ได้เฉพาะตัว
ค่ะ
ทีละเรา อ่าเราหารหัสลับนี่มากำกับรหัสชื่อของแต่ละคนแล้วนะ มันจะต้องเป็นขั้วบวกถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต้องอยู่กับเขามันจะเป็นเลขสวยสำหรับเขาแต่ถ้าอยู่กับอีกคนหนึ่งมันเป็นขั้วลบเราจะเป็นยังไง
ค่ะ
มันก็ต้องลบความรู้สึกลบทุกสิ่งทุกอย่างให้เรานี่นะวุ่นวายเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าไอ้เงาข้างกายนี่นะคุ้มมาก
ค่ะ โอเคเลย
แล้วพี่ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
พี่รอคอยดูสิหวยออกมันจะเป็นมันมันมันจะเป็นอย่างนี้ไหมแล้วมันเป็นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
พี่เนี่ยประทับใจมากก็เลยอยากจะนำมาบอกเล่าให้ให้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในความที่แอดมินเป็นลูกศิษย์นะคะ องค์ความรู้ของอาจารย์แม่ไม่ได้มีที่เราพูดถึงกันนะคะ ในตำรานี่ยังมีอีกเยอะเลย ถ้าใคร
ยังมีอีกมากมายมหาศาล
สั่งซื้อไปนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมเถอะ เพราะว่า สามพัน บาทให้องค์ความรู้ของคุณได้แบบโห
คุ้มมาก
นับหมื่นนับแสนนะคะ
แล้วคุณชอบชอบหวยชอบเล่นหวยนะ
ใช่
ฉันตอบว่าคุณทำมาหากินกับตำราเล่มนี้ได้เลย
ใช่ ไปดูดวงให้คนรอบข้างคนในครอบครัวคุณก็คุ้มมากแล้วนะคะ
ค่ะ ก็คุ้มดูให้ตัวเองก็สนุก
ใช่ ดูให้ตัวเองได้ทั้งชีวิตเลย
ก็สนุกค่ะค่ะ
โอเค ติดต่อได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท วี เอส อาร์ แปดห้าแปดสาม ค่ะ
ค่ะท่านไหนนะที่มีตำราอยู่ในมือนะคะหรือยังไม่มีสนใจก็สั่งซื้อได้เราจะยังอยู่ดูแลคุณ ที่มีตำราไปอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็จะขอพักผ่อนแล้ว
ค่ะ ว่าแล้วอาจารย์แม่พูดถึงรหัสชื่อค่ะ อาจารย์แม่เมื่อกี้แบบแอบให้วิชากับลูกศิษย์ว่าถอดรหัสชื่อคุณนางองซานซูจีมา
เออชื่อนี้มีอิทธิพลกับชีวิตมากเลยค่ะคนเราหนึ่งถ้าเผื่อรหัสชื่อของเราดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือดีมากแต่ถ้ารหัสชื่อของเรานะมันไปไม่ดีมันจะไปคานกัน
ค่ะ
ถ้าเผื่อรหัสชื่อคุณดีชื่อคุณดีมันจะไปเร็วนะคะทำไมนางซานนางฮองซานซูจีทำไมจึงมีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะว่าอ่าคนเขาจะเรียกเขาว่าซูจีถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ซูจีก็คือซอโซ่มันเป็นสิบเอ็ดก็คือสอง
ค่ะ
จอจานเป็นเลขแปดสองเจ็ดแปดมันเป็นเลขสิบเป็นเลขจุดจบจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ซ้ำซากยากที่จะมั่นคง
อ๋อ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอักษรตัวชื่อเนี่ยนะอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะมันมีอิทธิพลมากค่ะ
นี่เป็นรหัสที่ อืม ค่ะ
ใครไม่สัมผัสนะก็จะไม่รู้ถ้าใครได้สัมผัสแล้วนะจะรู้แล้วก็จะทึ่งว่าโอ้มันเหลือเชื่อจริงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ โห หลายคนนะคะ หลายท่านที่มาเปลี่ยนชื่อกับอาจารย์แม่แล้วชีวิตดีขึ้นแบบเป็นพลิกฝ่ามือเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนเขาจะมาขยายผล
ค่ะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งในคนหนึ่งนะเขาก็รู้สึกเขาก็จะร่ำรวยมากเลยนะเขามาดูหมอเขามาดูให้ลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
พอพี่วิเขียนไปเขาบอกลูกคุณนี่นะเจ็บป่วยมากเพราะมันยอหญิงมันเป็นอักษรยอหญิงมันมันมันอะไรนะมันชนฝ่าเท้าเขา
ค่ะ ค่ะ
จะต้องเจ็บป่วยเขาบอกลูกเขาน่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเกี่ยวกับประสาทเกี่ยวกับปวดขาเมื่อยหลัง
อ๋อ อืม
ทั้งๆที่อายุเท่าไหร่รู้ไหมสามสิบกว่า
ค่ะ
สามสิบสี่สามสิบห้า
ค่ะ
ล้มป่วยทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ฉันบอกถ้าลูกคุณนะเชื่อนะฮะให้เขาเปลี่ยนชื่อหรือเอายอหญิงออกไปลูกคุณจะหายทันที
ยอหญิงไม่ดีเหรอคะอาจารย์แม่
มันเป็นโรคปวดขาเมื่อยหลัง
แล้วอย่างดาราล่ะคะที่ชื่อยาย่าอย่างเงี้ยมียอหญิงสองตัวเลยทำไมเขาโด่งดัง
ข้าต่อไปแล้วนะ
ค่ะ
ถึงเขาจะโด่งดังเขาต่อไปก็ก็ก็รอดูสิคะ
รอดูเหรอคะ
ก็รอดูสิคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะจะมีตัวหนึ่งที่เราต้องห้ามนะในตำราเรามีบอกนะ
ค่ะ
เอาทอนางพุทโธหัวแตกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครมีชีวิตจะถูกคุกคาม
อื
นะคะ
ม
ใครมีอ่าชอกระเชอใช่ไหมที่มันมีหัวขอดขอดเหมือนกับคล้ายๆกับนอนเนนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนนั้นนะจะตกเป็นเหยื่อในแผนการของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว
โอ้โหเป็นอักษร
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้จะมีตัวอะไรอีกนะที่มันเลวร้ายมาก
ค่ะ
ผอพึ่ง
ผอผึ้งค่ะ
ผอพึ่งคนนั้นนะชีวิตจะเรียกว่าเงียบเหงาเศร้าสร้อย
อืม
ชีวิตเขาบอกว่าจะเหมือนเหมือนจะเหมือนจมน้ำอ่ะ
ค่ะ เหมือนจมน้ำ
นะคะ
อืม
พี่ก็เลยมานั่งนึกอะไรนะที่เคยไปติดคุกอ่ะเขาเรียกไผ่ดาวดินใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
พี่ก็เลยมานึกถึงรายชื่อแล้วรายชื่ออะไรใครอีกที่มีรายชื่ออะไรนี่นะพอพี่ฟังแล้วก็บอกโอ้โหมันเหลือเชื่อ
อ๋อ ไผ่ ค่ะ อ๋อ
แล้วชื่อใครเป็นยังไงเขียนมาเถอะพี่ตอบได้หมดเลย
ค่ะ
อักษรชื่อบางคนเขาบอกเมื่อก่อนเราดูชื่อใช่ไหมฮะใครเขาบอกโอ้โหอาจารย์บอกชื่อมันใช่เรื่องราวของผมหมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
มันเหลือเชื่อมากๆเลย
จริงๆแล้วตามศาสตร์อาจารย์เนี่ยตัวอักษรคือเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วก็จะบอกพลังงานใช่ไหม
จะบอกพลังงานว่าตัวเลขตัวนี้หมายถึงอะไรมันเป็นยังไงพี่ก็บอกแล้วตัวเราคือเวทีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อักษรชื่อมันคือนักแสดง
ค่ะ
เราถ้าเปิดใครชื่อของใครที่เยอะๆ
ค่ะ
เจ็ดหกเจ็ดตัวเนี่ยนะชื่อของใครเขียนลงไปนะเป็นเลขเจ็ดตัวหรือเจ็ดหลักนะ
ค่ะ
ชีวิตคุณไม่มีความสุขแล้วคุณเหนื่อยแล้วคุณก็อยู่ในเงามืด
อ๋อ
เขาบอกเขาบอกว่าใช่เลย
อย่าตัวอักษรเยอะ
แล้วแล้วบวกกันไปอีกนะ
ค่ะ
เป็นหกเจอเจ็ดว่าคุณเนี่ยนะคุณน่าจะอับเฉาเศร้าหมอง
โอ้โห
ในตำราเรามีบอกหมดเลยนะฮะแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะโอ้ถ้าอย่างนี้นะคะใครที่ชีวิตไม่ดีอยู่นะคะมีโอกาสมาปรึกษาดีกว่าอย่าทนเศร้าเลย
เขาไม่รู้ไงคะ
เขาไม่รู้ใช่
ถ้าเขารู้แล้วนะเขาจะหลุดพ้นจาก
ค่ะ
ความทุกข์
ค่ะ
ความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บได้บ้างเหมือนกัน
อื ม ค่ะ
ชื่อคนเรานี้นะคะอย่าเยอะ
ค่ะ
อย่าเกินสี่ตัวรักโลภโกรธหลงสามตัวได้ยิ่งดี
ค่ะ
ใช่เผื่อชื่อยาวชื่อเยอะนะคะเขาเรียกว่า ตัวอักษรนักแสดงมันแย่งกันทำหน้าที่
อืมค่ะ
เวทีที่มันพวกเรานี่ตัวเราคือเวทีชีวิต
ค่ะ
อักษรชื่อคือนักแสดงถ้านักแสดงที่มันเยอะเกินเหตุมันจะแย่งกันทำหน้าที่เวทีจะพังชีวิตจะยุ่งเหยิงไปไม่ถึงไหน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้นะคะมันจะมีบอก
อย่างนี้นี่เองนะคะ
คนที่เรานี่นะสัมผัสกับผู้คนมาเป็นแสนเกือบสองแสนแล้วนะคะ เราก็เลยจะรู้กับคนนี่นะทุกแง่ทุกมุม
อืม
เราก็เลยเป็นคนที่เรียกว่า จัดเจนในเรื่องของวิชาความรู้
ค่ะ
เราก็อยากจะพูดถึงว่าต่อไปนี้นะเราจะพูดในเรื่องที่มัน เรื่องปากท้องของประชาชน
ค่ะ
เรื่องที่มันสนุกสนานตื่นเต้นมากกว่านะคะเออจะพูดไปพูดมาพี่ก็จะพูดถึงแหวนเงาข้างกาย
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนว่านะอ่า แหวนเงาข้างกายของเรานี่นะคะมันจะมีฤทธิ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกพี่จะบอกเลยว่าพี่นี่นะ อธิษฐานจิตเอาไว้ว่า อ่า พี่อธิษฐานครั้งที่สามของชีวิตสำลิดผลแหวนนำโชคเงาข้างกายนี่นะที่พี่สายบอกมันมีความหมายนะก็คืออย่างนี้เราอธิษฐานมาอย่างนี้นะทุกคนที่มาเปลี่ยนเลขบ้านหรือมาเปลี่ยนเงาข้างกายอะไรก็แล้วแต่นี้นะมันจะมีผลเมื่อเราฟังเราก็บอก อะไรมันจะขนาดนั้น เป็นอย่างนั้นจริงเหรอแต่เราไม่ได้เถียงเขานะใครมาขยายผลแล้วก็ฟังไว้ฟังไว้ว่าฉันจะทำแหวนที่
ค่ะ ค่ะ
วันที่ผมฉันจะพิสูจน์ดูซิว่าถ้ารหัสแหวนที่ฉันแตกจ่ายไปนี่นะถ้ามันมีผลนะก็คือ
ค่ะ
พวกเราก็คือประชาชนเราคนธรรมดาก็จะสนใจเรื่องหวยกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันจะออกจริงไหมเจ็ดห้าหกแล้วพี่วิก็เขียนต่อเลื้อยลงมาอีกแล้วนะประมาณสามช่อง
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีอ่า <coughs> เจ็ดแปด <coughs> โทษค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่นะใครมีเงาข้างกายให้อ่าที่มีไปแล้วนะฮะเวลาหวยออกนะคุณเขียนนะ เข้าบักต่อลงมาอีกสองช่องนะฮะคุณก็จะได้ข้างบนนะฮะเงาข้างกายของใครก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วคุณจะเห็นผลเราก็ทำให้ลูกสะใภ้ทำให้ญาติเขาถูกหวยกันเป็นแถวเลย
ค่ะ
ทำให้ญาตินะอ่าสามแปดเจ็ด
ค่ะ
แล้วลูกสาวอีก เก้าแปดเจ็ดแล้วอีกคนหนึ่งนะฮะถ้าเราบอกเขาบอกว่าให้คุณต่อตรงนี้มาคุณจะได้เลข
ค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดพี่จะให้เขาไปเลขห้าหกห้าคนอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ
พี่จะที่พี่ลืมบอกว่าคุณต้องต่อมาเพื่อหาข้างบนนะพี่ก็อธิษฐานบอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนี่นะ ก็ขอให้เลขวันที่สิบหกนี่นะ ออกหวยข้างบนหรือข้างล่าง มาให้ให้เห็นจะให้เห็นให้ได้พิสูจน์
ค่ะ
พอเสร็จแล้วพี่ก็พอวันเวลามาถึงก็คือสี่โมงเย็นใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็ถามลูกสาวบอกว่าหวยออกอะไรล่ะเธอเขาบอกข้างล่างออกห้าหกข้างบนออก
ค่ะ
อ่าเจ็ดแปดเจ็ด
ค่ะโอ้โห
พี่นึกใจพี่เลยนึกใจว่าฉันเชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว อ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เสร็จจริงๆไม่ทอดทิ้งลูกเลยร้องขออะไรนะเรื่องราวอะไรที่สำคัญสำคัญนี่นะ จะไม่เคยพลาดเลย
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแหวนของอาจารย์แม่นะคะ ถ้าเราดูกันคลิปที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเรามีถ่ายแหวนของอาจารย์แม่ไว้ด้วย นี่ค่ะ เจ็ดห้าหก
อืม
นะคะ ที่อาจารย์แม่สวมเสื้อสีฟ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ เจ็ดห้าหก
นี่แหละออกฤทธิ์แล้วนะคะ เลขเงาข้างกาย
แล้วก็มีคนไลน์มาเยอะเลยนะ
ใช
เขาถ่ายมาให้ดูแล้วเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะเขาดูจากแหวนอาจารย์นะ
่ ค่ะ
ห้าหกเขาถูกกันเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่
พี่ก็ดีใจนะ
อย่างที่
ที่พี่เนี่ยนะ อ่าคิดค้นสิ่งดีๆมาให้ผู้คนได้สนุกสนานตื่นเต้นเพราะฉะนั้นนะต่อไปอยากจะให้รัฐบาลให้สองตัวนี่นะให้จ่ายให้จ่ายสามพันนะคะสี่ตัวนี่นะไอ้สามตัวสี่แถวใช่ไหมฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็จ่ายเป็นสักหกพันจะสนุกกว่า
อ๋อ ให้เยอะขึ้นหน่อยนะ
ให้เยอะขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่าประชาชนคนธรรมดาก็จะไม่มีที่พึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าเออซื้อหวยซื้อซื้อเบอร์
ค่ะ
แล้วเขาถูกมาเขาก็รู้สึกเขาจะดีใจ
ค่ะ
ญาติที่ต่างจังหวัดเขาบอกเขาก็ถูกห้าร้อยเขาก็ดีใจมากมาก
ใช่ แล้วขอสอบถามค่ะ วิชาที่อาจารย์แม่คิดค้นเงาข้างกายเนี่ย ตัวเลขแต่ละคนไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะ
ไม่ซ้ำกันค่ะเพราะตัวเลขเนี่ยนะคะคนก็ถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเงาข้างกายมันคืออะไรพี่พี่ก็จะบอกว่าอย่างนี้นะไอ้เงาข้างกายของเรานี่นะมันจะมาจากรหัสชีวิตของของแต่ละคนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ารหัสชีวิตของแต่ละคนก็คือว่า พี่ก็จะเอามาถอดว่ามันเป็นหมายเลขอะไรใช่ไหมฮะพอ่เรารู้หมายเลขรหัสชีวิตของเขาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช ค่ะ
เราก็จะมีอ่าหน้าที่ อ่าค้นหาเลขรหัสลับมากำกับรหัสชีวิตของแต่ละคนนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีบอกว่าเนี่ยนะท่านกติกาที่ท่านที่สนใจอยากจะได้แหวนเงาข้างกายก็คือว่าท่านต้องส่งวันที่เกิดเดือนพศมาทางเราจะได้ถอดรหัสชีวิตของคนที่เป็นเจ้าของวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
ออกมาให้รู้ว่าเป็นหมายเลขอะไรจะมีอยู่สามตำแหน่งหนึ่งอารมณ์คือความคิดความอ่านในการพูดคุยสองความรู้สึกนึกคิดในเรื่องของใจสามความเชื่อมั่นจะเป็นเลขคี่หรือเลขคู่ติดดาวหรือติดลบ
ค่ะ
ทางเรามีหน้าที่ค้นหารหัสลับมากำกับรหัสชื่อของผู้เป็นเจ้าของเลขรหัส ทั้งสามตำแหน่ง
ค่ะ
ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อได้รหัสไปแล้วใช่ไหมจะบอกความหมายฟังตำแหน่งที่หนึ่งนะจะทำให้สะดวกราบรื่นในการติดต่อพูดคุย ตำแหน่งที่สองสบายใจเมื่อได้ในสิ่งที่หวัง
อืม
ตำแหน่งที่สามมีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวเมื่อภัยมาแก้ไขปัญหาได้มีทางออกไม่เจอทางตันแต่เรามีข้อแม้ว่า
ค่ะ
คุณต้องเป็นคนดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสรรพสัตว์ที่อดอยากยากไร้เมื่อคุณโชคดีร่ำรวยแล้วจะเป็นการ สร้างกุศลผลบุญนะคะ คือให้ทานกับผู้ที่เดือดร้อนและอดอยากหิวโหยเพราะว่ากายที่อยู่ข้างในจะมีพลังแก่กล้าเพื่อจะกำหนดจิต คิดอะไรก็จะบันดาลให้ได้เร็วขึ้น ตัวเราเองก็ต้องมีคุณธรรมในใจ ไม่ทำผิดคิดชั่วเด็ดขาดเมื่อคุณสวมแหวนข้างกายนี่ก็คือกฎกติกาของเรานะคะ
อ๋อ ค่ะกติกาต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม
มีศีลธรรมถ้าคุณเป็นคนทำผิดคิดชั่วแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อคุณสวมแหวนข้างกายแล้วนะ คุณจะมีปัญหามาก
อ๋อ
เพราะแหวนเรานี้ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อมากๆเลยพี่วิเองยังทึ่งเลยพี่วิถึงบอกว่านี่แหละฉันบอกจะให้วิชากับคนทั้งโลกนี่คือวิชาสุดท้ายที่ทุกคนจะเอาไปพิสูจน์ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนี้ผู้ที่ฟังอยู่สนใจอยากติดต่อรับตัวเลขข้างกายค่ะอาจารย์แม่สามารถติดต่อได้
ก็โทรมาแล้วก็ ส่งวันที่เกิดเดือนพศมานะคะ
ค่ะค่ะ
ทางเราก็จะถอดรหัสชีวิตของแต่ละคนออกมาแล้วเราก็จะหารหัสลับมากำกับรหัสชีวิตของของของคนที่ต้องการที่มีวันเดือนปีเกิดมาให้เราแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นตามนี้ค่ะวิธีการก็คือง่ายมาก
โอเค ใช่ติดต่อได้นะคะที่ ไลน์ แอด มีแอดด้วยนะคะ
ค่ะ
วี เอส อาร์ แปดห้าแปดสามค่ะ
ค่ะ ติดต่อทางนี้ละค่ะเพราะฉะนั้นนะวิชาเราเมื่อคุณได้แหวนไปนะคุณก็จะได้อ่ารับรู้สัมผัสกับสิ่งที่เราพูดมานะคะ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ใช่คุณใส่แหวนเฉยๆนะแหวนนี้ดลบันดาลให้คุณมีโชคมีลาภ
ค่ะ
ดลบันดาลให้คุณโชคดีคุณลองไปใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีผลเหมือนกับคนที่มาเปลี่ยนเลขบ้านมาเปลี่ยนชื่อนี่นะทุกคนจะสะท้อนกลับจะมาขยายผล
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็เลยต้องเอาตรงนี้มาพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้นะ อ่าพี่บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่อยากได้และต้องการแล้วนะ
อ๋อค่ะ
พี่ถือว่าพี่สำเร็จแล้วถือว่าอ่าต่อไปนี้นะปีหน้า เราคงจะไม่ได้มาพูดคุยกันแล้วล่ะ
อาจารย์แม่อย่าพึ่งค่ะอาจารย์แม่ต้องถ่ายทอดวิชาก่อน
ขอบอกว่าเลยว่าปีนี้มันเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ขอเป็นเป็นเหนื่อยครั้งสุดท้ายแล้วก็เพราะว่า
ค่ะ
ปลายเดือนปลายเดือนหรือสิ้นเดือนนี้นะจะไปต่างจังหวัดนิดหนึ่งนะฮะก็จะอาจจะไปไปมามาแต่พอสักพักหนึ่งก็จะไปอยู่เลยไปอยู่ยาวเพราะฉะนั้นนะท่านที่มีตำราก็รู้สึกจะถามมาข้องใจหน้าไหนบรรทัดไหนนะเรายินดีตอบแล้วก็ทำคลิปส่งไปให้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
เขานะเขาถอดฟุตบอลเขาไม่เข้าใจนะคุณดูหน้าหนึ่งหนึ่งสองสองนะฮะแล้วคุณก็ขยันอ่านนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อคุณขยันอ่านแล้วคุณก็คุณก็ลองทำดูที่ฮะเรามีตัวอย่างถ้าคุณทำไม่ได้มันผิดเพี้ยนจากที่ฉันทำเนี่ยนะคุณก็โทรมาถามได้ฉันจะบอกว่าคุณผิดตรงไหนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วิชาของเรานี่มันเป็นกฎตายตัวตรงนี้นะคะเรามีตัวอย่างให้คุณดูชัดเจนก่อนที่คุณจะถอดรหัสฟุตบอลได้คุณต้องดูหน้า
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีบอกวิธีการขั้นตอนก่อนหลังสร้างยังไงเมื่อสร้างแล้วนะคุณก็จะมีตัวเลข อ่า เขาเรียกตัวเลขอำนาจพิเศษมาหักลบซึ่งกันและกันอันนี้นะฮะ
อ่าค่ะ
หักลบตัวไหนหลังจากที่ถูกหักลบกันไปแล้วนะจะนำส่วนที่เหลือมาประเมินค่าของปริมาณทีมไหนที่มีตัวเลขหักลบเหลือมากกว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่เหนือกว่าคุณเอาทีมฝรั่งเศสนะฮะกับทีมโครเอเชียเมื่อตอนฟุตบอลโลกนี่นะ มาเป็นตัวตัดสินนะฮะมันก็จะมีหลายตัวเช่นว่าอุรุกวัยนี่นะ มันจำนวนขีดมันมีเจ็ดขีดแล้วก็รัสเซียมีห้าขีด สิ้นสุดการต่อสู้แข่งขันแล้วนะรัสเซียก็จะได้ จะจริงได้ชนะสาม สามศูนย์นะฮะฝรั่งเศสมีจำนวนขีดแปดขีดจำนวนขีดของโครเอเชียนะฮะมีสี่ขีดสิ้นสุดการต่อสู้แข่งขันแล้วนะฝรั่งเศสก็จะมีชนะสี่สองนะฮะ ทีนี้เบลเยียม มีจำนวนขีดหักลบมีหกขีดและตูนิเซียหนึ่ง หนึ่งขีดสิ้นสุดการต่อสู้แข่งขันแล้วนะเบลเยียมชนะ ห้าสองนี่คือบทสรุปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าใครเข้าใจตรงนี้แล้วนะก็จะ อถอดฟุตบอลได้ทีนี้มาดูทีมโปรตุเกสนะฮะเหตุไฉน เขามีเจ็ดทำไมเขาจึง แพ้ โคลอมเบีย ไปศูนย์สามคำตอบอีกนะ จะสอนให้หมดเลย
ค่ะ
บังเอิญว่า โปแลนด์โปแลนด์นะไม่ใช่โปแลนด์นี่นะ มันได้ จำนวนเจ็ดขีดคุณก็นับไปสิจำนวนเจ็ดขีดของคุณเนี่ย คุณก็นับว่ามันตกเลขตัวไหนมันจึงเป็นแบบนี้นะฮะคุณก็ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันตกเลขศูนย์ถูกไหมฮะ ทีนี้เมื่อตัวโคลัมเบียนี่มันตกเลขห้าคุณก็นับไปสิ หนึ่งสองสามสี่ห้ามันตกเลขเก้า เลขเก้าเลขแปดนี่นะ ถึงมันนี่นะจะได้น้อย แต่เวลาคนที่ว่าคำว่า จำนวนขีดนี่นะมันไปตกตรงไหนที่ที่ที่ยิงออกมาได้เนี่ยถ้ามันไปตกตัวเลขสูงแปลว่า มันยิงลูกเนี่ยนะมีพลังแล้วเข้าประตู
อืม อืม
แต่พอมันถึงที่มันจะได้มากแต่พอมันยิงแล้วไปตกตัวเลขอ่า กองกลางตัวผู้เล่นเนี่ยนะไปตกตัวเลขที่มันต่ำคือมันยิงไม่แรง ความแรงของมัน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 ก็เลยยิงประตูไม่ได้แค่นั้นเอง
ค่ะ
มันจะมีดูสองอย่างของที่ที่เป็นตัวตัดสิน
ค่ะ
ถ้าใครนะเข้าใจพิสูจน์ได้แล้วนะ
นี่นะคะ
จะสนุกตื่นเต้นมาก
ตำรานะคะอยู่นี่นะคะหน้าหนึ่งสองสองกับหนึ่งสองสามนะคะ
ค่ะ หนึ่งสองสามดูวิธีการขั้นตอนก่อนหลังในการสร้างตัวเลขชื่อของสองทีม
ค่ะ
แล้วพอหน้านี้ก็ตัวเลขหักลบนะฮะ ตัวเลขที่เหนือกฎเกณฑ์เข้าไปหักลบซึ่งกันและกันนะฮะนี่ตารางเราสร้างเอาไว้ให้แล้วว่าตารางแบบนี้แล้วคุณตั้งตัวเลขแบบนี้แล้วคุณก็หักลบแบบนี้คุณลองทำดูถ้าคุณทำได้ไม่เท่าฉันนะคุณโทรมาว่ามันผิดตรงไหนคุณไลน์มาเลยเราจะตอบว่าคุณผิดตรงไหนทำไมคุณทำได้ไม่เหมือนฉัน
นี่นะ
และคุณก็จะได้วิชา
อยู่ในตำราเล่มนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวิชาของเราที่จะมีทั้งหมดสิบวิชาและคุณจะถามว่า ฉันจะทำอาชีพอะไร มันก็จะมีบอกว่ามันอยู่หน้าไหน แล้วคุณดูว่าคุณทำอาชีพอะไร ทุกคนที่มาถามนี่นะ พอเขาเปิดดูเขายอมรับหมดใช่ฉันทำอาชีพนี้จริงๆ
อืมค่ะค่ะโอเควันนี้เราขออนุญาตให้อาจารย์วิสาระไปพักผ่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ